เป็นไงคะวันนี้มาร่วมกิจกรรมดี
วันนี้มาร่วมงานเยี่ยมชม
จริงๆก็มาทุกปีค่ะ เพราะว่าจริงๆหญิงกับดรจรันเนี่ยก็เป็นคุณหมอที่ทำศัลยกรรมให้หญิง <laughs> ก็ร่วมงานมาจน หก ปีแล้วค่ะ ปีนี้ก็เราก็ลด scope งานลงมาจาก แต่ก่อนก็จะมีเป็นคอนเสิร์ตแบบว่าให้เราไปร้องเพลงอันนี้ก็จะเป็น scope งานที่พาน้องๆที่มีความผิดปกติ ในรูปทรงของกะโหลก แล้วก็ปากแหว่งเพดานโหว่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาทำกิจกรรมอย่างเงี้ยเป็นทุกปีอยู่แล้ว เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้น้องและครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างในปีนี้มีกิจกรรมอะไรคะที่เข้าไปด้านใน
วันนี้ก็มาที่ Safari World ค่ะ ก็มาพาน้องๆมาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นชมโชว์ต่างๆนะคะ แล้วก็ชมสวนสัตว์ด้วยอะไรอย่างนี้มีกิจกรรมมีเกมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ๆอืม
ค่ะพี่หญิงคะพูดถึงความสัมพันธ์ของครอบครัวนะอย่างวันนี้เขาส่งเสริมให้แบบครอบครัวมาเจอกันอะไรเงี้ยมันมีความสำคัญยังไงบ้าง
อย่างว่าพื้นพื้นฐานของของความการเติบโตของเด็กอะค่ะอย่างว่าครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ยิ่งครอบครัวที่มีความเอ่อเขาเรียกว่าอะไรความแน่นความรักกันอะไรเงี้ยแล้วกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เขาเขารู้จักกันเองอยู่แล้วดังนั้นยิ่งมีเพื่อนยิ่งยิ่งขยายกลุ่ม community ให้กว้างขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งสนุกขึ้นมีความสุขมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ทุกคนต้องบอกว่า เป็นคนที่เข้มแข็งมากแล้วก็รักลูกมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจสำหรับตัวหญิงเองก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกครอบครัวในวันนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เราได้มีโอกาสได้พูดคุยกับกลุ่มน้องๆยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่จะได้เต้นค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าปีก่อนๆเนี่ยหญิงมาหญิงก็จะมาร่วมร้องเพลงบ้างเป็นพิธีกรบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะได้ร่วมสนุกกับน้องๆได้เห็นรอยยิ้มของน้องๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นความสุขของเราในฐานะที่เราเป็นเอ่อเป็นนักแสดงเป็นนักร้องอะไรเงี้ยในในจุดที่เราทำได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็เต็มที่แล้วก็ยินดีทำเสมอ ใช่ค่ะ
อืม อ่ะเข้าเรื่องเลยค่ะเขาบอกว่าเราเป็นมือที่สามค่ะ
โอเคเอ่อขอบอกก่อนตรงนี้เลยนะคะว่าจริงๆงานวันนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ plan เลยว่าจะเจอสื่อมวลชนเยอะขนาดนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เชื่อว่ามาก็ด้วยความเป็นห่วงด้วยนะคะ เพราะว่าเพราะว่าตัวหญิงเองก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอสื่อที่ไหนนะคะก็ขอยืนยันตรงนี้ว่าหญิงไม่ใช่มือที่สามนะคะก็เป็นการที่เรารู้จักกับทางพี่พี่ตุลพี่หญิงรู้จักพี่ตุลมาแปดปีนะคะแต่ว่ามีช่วงแกลบที่ห่างไปอยู่ประมาณหกปีซึ่งเราไม่ได้ติดต่อกันเลยนะคะแล้วก็ครั้งนี้ที่เราได้กลับมาคุยกันเป็นการติดต่อจากฝั่งพี่ตุลเข้ามาดังนั้นไม่ใช่หญิงที่ติดต่อไปก่อนหรือว่าไม่ใช่หญิงที่มีลักษณะเข้าไปคุยในระหว่างทางที่เขายัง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 ไม่ได้แยกทางกันนะคะคือเป็นฝั่งที่พี่ผู้ชายเขาเป็นคนติดต่อหญิงมาเองดังนั้นหญิงขอพูดตรงนี้ว่าหญิงไม่ใช่มือที่สามแน่นอนค่ะ
อืม อืม
ตอน
รู้จากปากเขาค่ะใช่ค่ะ
เขามาบอกเรา
เขามาบอกเราค่ะใช่ค่ะ
คือตอนที่เขาเข้ามาหาเราคือเขาเคลียร์เคลียร์กันหมดแล้ว
เขาเคลียร์จบแล้วค่ะใช่เขาแยกทางกันแล้วค่ะ
อืมจริงรู้สึกแย่ไหมคนมามองว่าเป็นมือที่สาม
อืม ก็จริงๆเราก็รู้สึกแย่ค่ะแต่ว่าในส่วนนั้นเราก็คงห้ามความคิดคนไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่หญิงอยากจะบอกคือหญิงอยากให้ลองลองพิจารณาตัวเองดูจริงๆอยากมองให้เวลามีปัญหาอะไรเข้ามาไม่ว่าจะเป็นตัวเรื่องของเราหรือเรื่องของอื่นที่เข้ามากระทบเราอยากให้พิจารณาตัวเองดูว่าเฮ้ยเราคิดยังไงคือถ้าเรามองแล้วเรายังรู้สึกว่าเรายังอยากให้โอกาสในการที่ใครสักคนหรือตัวละครในเรื่องนี้ออกมาพูดหรืออธิบายความเป็นจริงเราลองให้โอกาสเขาดูไหมไม่ใช่ว่าการตัดสินคนเราตัดสินจาก สิ่งแวดล้อมเราหรือว่าตัดสินจากความรู้สึกเราเพียงอย่างเดียวหญิงอยากให้มองมองให้กว้างกว่านั้น ซึ่งมันก็มีหลายคนค่ะที่พร้อมที่จะรอฟังและพร้อมที่จะให้กำลังใจ ซึ่งณวันนี้ก็ได้คำยืนยันจากหญิงแล้วว่าหญิงคงไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
อืม
นะคะแล้วก็ยืนยันว่าตลอดระยะเวลาในการทำงานในวงการมาหญิงก็พูดความจริงมาตลอด
อืม
นะคะก็ยังเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หญิงยืนยันแล้วก็ขอพูดความจริงตรงนี้
เออยังก็
โอ้โหประมาณปลายปลายเมษาค่ะจริงๆก็เหมือนณวันนี้ปัจจุบันก็ยังเป็นความเป็นพี่น้องยังคุยกันแล้วก็เหมือน hang out เป็นกลุ่มนะคะเพราะว่าจริงๆเราเริ่มต้นจากความสัมพันธ์เป็นพี่น้องมาก่อนแล้วก็ หยุดกันไปได้ประมาณนั้นอย่างที่หญิงบอกแล้วก็พี่เขาติดต่อกลับมาแล้วก็เพิ่งเริ่มความสัมพันธ์กลับมาคุยกันเรียกว่าศึกษากันใหม่อีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายเมษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ข่าวที่ออกมาได้คุยกันไหมคะกับ
ก็คุยก็คุยกันตลอดจริงๆต้องขอขอบคุณนอกเหนือจากตัวพี่ตุลเองและครอบครัวพี่ตุลต้องขอบคุณพี่เหมียวด้วยที่ออกมายืนยันคือถ้าทุกคนไม่ช่วยกันยืนยันทุกคนก็เหมือนเหมือนเห็นเราเป็นน้องอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ที่ช่วยยืนยันแล้วก็อยากจะฝากไปบอก คือได้อ่านหมดนะ <laughs> ทุกเพจเลยก็ได้อ่านหมดนะคะมีทั้งกำลังใจบ้างมีทั้งเข้าใจผิดบ้างคือหญิงไม่ว่าแล้วหญิงก็ไม่ได้ แต่ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้เกิดกับ จะเกิดกับคนอื่นๆอีกอะไรเงี้ยค่ะอยากให้ลองตั้งสติแล้วก็ลองฟังเหตุผลของแต่ละฝ่ายก่อนว่าความเป็นจริงมันคืออะไรมากกว่าอย่าเพิ่งตัดสิน
อืม จริงๆจริงเออ ตุลว่าไงบ้างคะโดนข่าวค่อนข้างเยอะ
เขาก็ออกมาในมุมของเขาอะค่ะคือเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นเซเลบหรือเขาเป็นดาราที่จะต้องออกมาแก้ข่าวแต่ว่าในมุมของเขาเขาก็พิสูจน์หลายๆอย่างในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้ที่ที่เป็นข่าวเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเขาเขาก็ค่อนข้างพิสูจน์ในมุมของความเป็นสุภาพบุรุษของเขาอะไรเงี้ยค่ะที่เขาเขียนโพสต์หรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องขอบคุณในในมุมของเราที่เออเขาก็พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
เขามีมาขอโทษเราไหมคะ
เขาก็ขอโทษค่ะที่เรื่องราวมันต้องเริ่มต้นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราเข้าใจว่าสิ่งหนึ่งคือในเมื่อเหตุการณ์มันผ่านมาแล้วแล้วเหตุการณ์มันก็เป็นในรูปแบบนั้นมันก็ไม่แปลกที่จะมีคนคิดไปต่างๆนานาแต่ว่าความจริงมันก็คือความจริงอยู่วันยังค่ำแล้วหญิงก็ยังเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ความจริงมันก็ truth will out อะเมื่อเมื่อมัน out แล้วมันก็มันก็จบแล้วมันก็เคลียร์
แม่น้อยว่าไงบ้างไหมคะพอมันมีข่าวแบบ
เออ
แม่ก็เป็นห่วงอะค่ะแต่ว่ามันอยู่ในพื้นฐานของหญิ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 งคิดว่าหญิงเป็นคนคิดดีทำดีอะดังนั้นเราเมื่อเรายืนอยู่ในความดีเราจะไม่กลัวอะไรดังนั้นหญิงก็แค่รอเวลาว่าหญิงอยากพูดทีเดียวเราก็จบไปเลยเพราะว่าหญิงไม่อยากที่จะไปแบบอ่ะอันนั้นโทรมาขอโฟนอินอันนี้คือมันพูดหลายๆครั้งสื่อสารมันเปลี่ยนกันไปได้ดังนั้นก็เลยคิดว่าตอนแรกเนี่ยจะมีอีเวนต์สิ้นเดือนก็ตั้งใจว่าน่าจะเจอพี่ๆตอนสิ้นเดือนแล้วก็ทีเดียวจบเลยเพราะว่าอย่างที่รู้กันตั้งแต่ข่าวออกมาหญิงก็แทบจะไม่ให้ไม่ให้ข่าวอะไรเลยเพราะหญิงรู้สึกว่าหญิงเป็นคนที่หญิงพูดครั้งเดียวแล้วจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
กับพี่เหมียวเองคือเราก็ยืนยัน
ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าส่วนตัวเราไม่ได้สนิทกันอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยไม่เคยเจอไม่เคยทำงานด้วยกัน แต่ว่าก็ต้องขอบคุณพี่เขาด้วยที่เอ่อออกมายืนยัน แล้วก็ความสัมพันธ์ของเขาสองคนที่ที่จบกันไปจะเป็นยังไงเรื่องราวอะไรยังไง อันนั้นหญิงไม่รู้แล้วก็ไม่ขอพูดถึงนะคะแล้วก็อาจจะเป็นความไม่เข้าใจของคนสองคนจริง ๆ แต่ว่าหญิงขอยืนยันในในส่วนของหญิงตรงนี้ว่าหญิงเข้ามาหลังจากที่เขาเลิกรากันแล้วจริง ๆ และคนที่เข้าไปหาไม่ใช่หญิงเป็นฝ่ายที่พี่ตุลเหมือนกับเหมือนกับ inbox มาขอโทษ แล้วก็อยากจะเขาเรียกว่าเหมือนขอโอกาสในการที่จะกลับมาเป็นเพื่อนเป็นพี่กันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืม
ก็ใช่ค่ะ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะตอนนี้ อืมเหมือนเหมือนก็เปิดใจแล้วก็กลับมาเรียนรู้กันอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมความรักหวานไหมตอนนี้
ก็ก็ยังไม่หวานเนี่ยเนี่ยหวานเนาะเนี่ย <laughs> ไม่ค่ะ ก็เรื่อยๆค่ะโตโตต่างคนต่างโต มันก็เหมือนกับแปดปีที่ผ่านมาต่างคนต่างก็ไปเจอเรื่องราวในชีวิตตัวหญิงเองหญิงก็มีเรื่องราวต่างๆทำให้เราเติบโตไปตามวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนกับกลับมาคุยเป็นพี่เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เรียกว่าเราเคยคบกันเมื่อหกปีที่แล้วอย่างนี้ใช้ใช้คำนี้ได้ไหม
ยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ แต่ว่ามันเป็นการจบกันแบบงงๆมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเขาจำเป็นที่จะต้องขอโทษจำเป็นที่ต้องเคลียร์แล้วก็เหตุและผลที่เขาเลือกที่จะ ที่จะไปในวันนั้นคืออะไรอะไรเงี้ยซึ่งมันยังไม่ได้เคลียร์ซึ่งตัวหญิงเองอะหลังจากวันนั้นหญิงก็เป็นคนคือหญิงเป็นคนแมนอะถ้าหลังจากวันนั้นในแปดปีจนถึงเนี้ยจะไม่เคยได้ยินเรื่องราวของเขาหลุดจากปากหญิงเลยเพราะว่าหญิงรู้สึกว่าเมื่อมัน ห่างกันไปแล้วมันคือจบแล้วต่างคนต่างมีชีวิตแล้วหญิงก็ไม่เคยเข้าไปเข้าไปวุ่นวายอะไรหรือว่าเข้าไปรู้เรื่องอะไรในชีวิตของเขาอะไรเงี้ยค่ะจนกระทั่งเขาเป็นคนติดต่อกลับมา ก็มีบ้างเพราะว่าเบลกับพี่นนท์เอ่อพี่นนท์เป็นสามีเบลก็จะเป็นเพื่อนสนิทพี่ตุลซึ่งเราก็แต่ก่อนเราก็จะไปกันเป็นกลุ่มอย่างนี้อยู่แล้วค่ะใช่ค่ะ